สวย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 
จอกเฮียไม้มือคนละเกต
ข้างล่างอยู่ไหนวะข้างล่างอยู่ไหนวะ ตายเฮีย
เพื่อนโดนบ้าน
เฮ้ยรีบขึ้นรถเพื่อนโดนบ้านเพื่อนโดนบ้านรีบขึ้นรถ
ควรต้องเมมเคสแรกก่อนอะ
ใช่ต้องเอาเคสในมือให้เออก่อน
ให้ผมแดงเราไล่เราคุกไว้
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
ไล่เดี๋ยวพี่มึกไล่สวย
มันชน
ตำรวจปั๊มตำรวจปั๊ม
ตำรวจปั๊มเพื่อนเราเห็นปะ
หลังแตกหลังแตก
ไหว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 
คนบล็อกยิงคนเอา
ตำรวจตกตำรวจตกเอาอะไรปะ
เหลือแค่ฝั่งซ้ายเหลือแค่ฝั่งซ้ายล้อหน้ามันแตกสองแล้วขวาแตก
หน้าคุกหน้าคุกหน้าคุกมาเพิ่มได้ปะ2-3 คน
ไปพี่ โอ้คุกใหญ่มาเคลื่อนมาหน้าคุกมึกพอหน่อยตรงที่มึกยิงอะอยู่ตรงไหน
ตอนนี้กำลังอยู่สะพานหลุยเอาสะพานหลุยสะพานหลุยเลนขวา
มาคุกใหญ่มาบ้านอยู่แค่
ความขึ้นเขาขึ้นเขาที่เราไป
ตายยังพัดตายยัง
มาเยอะพี่
เคลื่อนมาเล่นหน้าคุกเพื่อน
บัดมาบัดมา
มา
เฮ้ยหลังบ้านตำรวจอะใครจะ
ไอ้บัดไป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 
ออกมาดิไอ้เกอร์มึงสั่งตรงนั้น
ไอ้บัดไอ้บัด
อยู่สามท่อแล้วอยู่สามท่อแล้ว
วิ่งไปเลยพี่เปา
ต้องเอามานะต้องมาต้องเอาเพราะว่าได้ไฟใหญ่
ต้องรีบมา
ไอตัวที่ห่อไม่ต้องมาก็ได้นะเพื่อนเราอะเอาดิเนี่ยตัวหลุดมันเต็มเลย
ออกไปเลย
เราเยอะกว่าอยู่แล้วตอนเนี้ย
ออกไปเลย
ว่าตัดสินใจรอบเนี้ยกลัวไม่พลาดหรอก
เอาตัวไหนตัวไหนตัวไหนสามท่อใช่ปะ
สามท่อสามท่อต้องมาต้องมา
ฟ้าประมูลมาสองคันเลย ตอนนี้อยู่แลนแดงอยู่ข้างแลนแดง
แดงแลนแดง
ไอเวแลนแดง
คันนี้ก่อนแลนแดงมาแลนแดงเฮ้ยเราเอามันดิเอามันดิ แลนแดงเอามันดิ
ไอ้บัสกูต้องทิ้งบอกกูขอโทษว่ะ
มันเอากลุ่มใหญ่มานะต้องมานะ
เอาดิต้องมาชนต้องมาชนต้องมาชนได้เยอะได้เยอะเลย
รีบมากูพูดเลยนะต้องรีบมาต้องรีบมา ข้างแลนแดงไฮเวย์ข้างแลนแดง
เอาจับจับดิจับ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 ตัวหลุดดิ
ต้องแลกตรงนี้ว่ะต้องไปว่ะไอ้เหี้ย
ต้องไปทุกคนนะพี่ต้องทุกคน
เออรีบมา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 
ไปให้หมดไปให้หมดต้องมาให้หมดนะพี่
อยู่มันหนี
โอเคโอเค
เฮ้ยมันจะพังมันจะพังมันจะพัง ขวามือครับขวามือคาแลมโบบนขวามือไอ้ตรงบนเลนแดงบนเลนแดงบนเลนแดงพังล้นล้น ล้น
เล่นตัวหล่นเล่นตัวหล่นเล่นตัวหล่นถ้าเกิดหล่นแล้วเล่นตัวหล่นให้หมด
ข้างบนข้างบนสะพานสะพานสะพานแลนแดงขึ้นมา เห็นปะ บนสะพานแลนแดงเลยเอ้ยเฮ้ยเอ้ยกูโดนชน บนสะพานแลนแดงเอาดิ
ทิ้งโรงพยาบาลเลยนะพี่
ทิ้งเลยทิ้งก่อน ลงไปเอาเลยฟังพี่ฟังพี่ทิ้งไปก่อนต้องเล่นก่อนต้องเล่นต้องเอามันต้องเอามัน มาไฟบนสะพานไอ้ฟ้าไอ้ฟ้ามา
ไปให้หมดเลยว
เอาดิมาให้หมดเลยเอาไอ้ฟ้าด้วย
ไปให้หมดเร็วเร็วไปอยู่นอก
รีบมารีบมา
ต้องไปให้หมด
มันไฟนะมันเรื่องจะไฟนะ มาเราเยอะเราเยอะมากมึงฟังกูเราเต็มวอ
นี่ฟูเหรียญน้ำเงินนี่มึงเห็น
เราเต็มวอ
มาให้หมดมาให้หมด
ฟูเหรียญน้ำเงินนี่ฟูเหรียญน้ำเงิน
ฟูเหรียญน้ำเงินมึงเอามาดิ
พี่ลมพี่ลมพี่ลมพี่
ถ้าใครมีอ่ะใครมี
หมดนะสะพานแลนแดงนะ
ไอมีพีป่ะ
ฟ้ามันขับมานี่นะ
ไอ้กูกับบีน้อมไปไม่ได้นะ
มาเลยมัน
ผมจะวางยิงทีนะผมจะวางยิงทีนะ
เออวางเลยวางเลยวางเลย
โทษพี่ไทยโทษโทษ
ลงลงลงเอ็นดีลง
ลงมึงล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 ง
ลงลงเลย
เอาได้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 
เข้ามาเข้ามา
ไปเล่นไปเล่นไปดันไปเลยสู้ไปเลย
ตายตายสอง
ไปข้างหน้าต่อพี่ไปข้างหน้าต่อไปข้างหน้าต่อไปข้างหน้าต่อ
ฝากช่วยหน่อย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 
เล่นต่อไหว
เย็นเย็นฝากช่วยหน่อยฝากเย็นช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
มากักกระสบมากัก
พี่
รีเพื่อนหน่อยรีเพื่อนหน่อยรีเพื่อน
ชุบเพื่อนเขาชุบเพื่อน
พี่เล่นอย่าชุบเองอย่าชุบเอง ชุบให้ชุบให้
ไปดูฝั่งนู้นด้วยดูฝั่งนู้นด้วยอย่าลุมเยอะ ตีให้
อย่าเยอะอย่าเยอะดึงศพออกมาดิดึงศพออกมาดิ
ไม่ต้องยิงแล้วเพื่อนมันเบิร์ดอยู่
สวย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 
ไอ้ดันไปช่วยตรงนู้นหน่อยดิ
กูโดนอะไรวะ
ชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อนชุบเพื่อนก่อน
มันติด
ชุบพี่เปาหน่อยชุบพี่เปาหน่อยชุบพี่เปาคนนึงสวย
โอ้เล่นไปโอ้เล่นไป
ไอ้โหเดียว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 
เจ๊หุบปากหุบปากมึงหุบปากใจเย็นน้อง
เจ๊อย่าเพิ่งบัฟน้อง
ช่วยพี่ช่วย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 
เล่นไปก่อน
งอกมึงฮัลโหลมึงหลบไปเพื่อนดิมึงหลบไปเพื่อนดิมึงหลบไปเพื่อนดิ
เล่นเสร็จแล้วมึงตามมาตัวนี้เล่นเสร็จแล้วมึงตามมา
รีรถด่วนรีรถด่วนรีรถ
แก๊งกากเฮียแก๊งกากไอ้คุยแก๊งกากแก๊งกากแก๊งกากแก๊งโง่แก๊งกากแก๊งกากของแก๊งโง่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 
ให้โฮโชว์ดิ
กูไม่มี AD นะเดี๋ยว
มึงจะไหวกับพี่กูได้ไงสัตว์กระจอกไอ้เหี้ย
เบอร์ได้ปะเอามีเบอร์ได้ปะ
แทงดีๆดิไอ้เหี้ยมึงแทงมั่วแล้วเนี่ย
เสร็จตรงนี้แล้วไปเติมข้างล่างเสร็จตรงนี้แล้วไปเติมข้างล่าง
โอเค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 
คนเดียวคนเดียวไอ้โฮปไอ้ปล่อยไอ้โฮปเลยนะปล่อยไอ้โฮปเลยนะ ลั่นน้อยลั่นนะลั่นนะเชิญ
จอกไอ้เหี้ยไม้มือคนละเกต
ข้างล่างอยู่ไหนวะข้างล่างอยู่ไหนวะ
ไปลงเชิงล่างลงเชิงล่างลงเชิงล่างขึ้นรถ
กูให้
มีรถ
สติแตกเกินเจน้องใจเย็น
มากับผมมากับผมพี่มากับผมมากับผม
มามาพี่มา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  รถมันพังเหรอ
ส่งมาเกียร์พี่ซี่ส่งมาเกียร์
แต่เมื่อกี้นี้เพื่อนเอาไปหมดเลย
มาเอาส่วนพี่ขึ้นมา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 
อ่ะไปผมไปกูไปใครเนี่ยครับ
ข้างล่างก็มีใช่ไหมโฮป
ตายลูก
ว้าย
พี่เปาตาย
ตายเฮีย
เลยปล่อยกูเลยมึงชุบเพื่อนดิมึงชุบเพื่อนก่อนไอ้ดิ
ไอ้เด็ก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 
ทำไมโอ้ เหมือนฝนประทาน
ตายได้ไงวะ
แล้วลงเหมือนโดดลงมาตายพวกเราอ่ะ
เฮีย
คืออะไรอ่ะ
ฝนประทานเหี้ยเดี๋ยวกูตบไอ้เหี้ยดิ
ประธานมันพ่อมึงอะรีบชุบ
คืออะไรดิ ชุบไปเปล่าชุบไปเปล่า
เราได้พี่ โอเคมาหยินมา
ได้ยังได้ยังได้ยัง
ไม่ต้องห่วงกูไปบ้านดิ
บ้านเพื่อนโดนบ้านเฮ้ยรีบขึ้นรถเพื่อนโดนบ้านเพื่อนโดนบ้านรีบขึ้นรถรีบขึ้นรถเพื่อนโดนบ้านเพื่อนโดนบ้าน
บ้านด่วนๆไปบ้านด่วน
ฟังกูฟังกู
เหลือป่ะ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 
ไอ้มีใครไม่ได้ใส่กรอบปะ
เรื่องอะไรครับ
พี่ไม่อยากเป็นตัวหลุดพี่
กูเนี่ยไปด้วยเดี๋ยวไปดูเขากูด้วย
อะไรพี่ มาเดี๋ยวผมแทงไปก็ได้มา
มาแทงมาแทงมาแทงมาเร็ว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 
คันนี้ครับ
ไม่ไม่ไม่
อย่าแทงอย่าแทง
จะแทงทำไมขึ้นมาคนหนึ่ง
ไม่เป็นไรทัน
มีรถน่ะมีรถ
เดี๋ยวไปมึง
ดูดิไปเลยเดี๋ยวกูรับเองไปเลยรถกูเร็วกว่าไปเลย ขึ้นมาก็ได้พี่เปาขึ้นมา
ขึ้นอยู่เนี่ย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  โอ้ยลูกอีสัตว์ บ้านโดนเหรอบ้านโดนเหรอ
มาเล่นนอกเมืองให้หมดเลยก็ได้ใช่ครับพี่บ้านโดน
โดนตำรวจหรือโดนมัน
โดนตำรวจครับ
โอ้กูตกใจหมดไอ้เหี้ย
ห่อแล้วห่อได้เลยนะห่อได้เลยนะ
มันเป็นเคสแรกไงพี่
โอเคชุดแรกใช่ป่ะ58 3 นาทีเองไอ้เหี้ย
ของพี่ฮองจะเอ๋อแล้วนะ เฮ้ยใครไม่มีศพกลับไปช่วยบ้านเลยกลับไปรอเล่นบ้านเลย
GDP น้ำเงินใครอ่ะ แล้วมีฮอเดอร์ ฟังพอยต์ของการที่กูบอกก่อนนะเว้ยคือถ้าเกิดมึงกระจายแถวๆบ้านหรือว่าอะไรอ่ะโซนเดียวกันมันช่วยกันได้แต่เมื่อกี้ที่มึงพลาดกันอ่ะเพราะว่าอยู่ในเมืองเพื่อนมันต้องแห่จากที่ไหนไม่รู้มาเพื่อช่วยในเมืองมันไม่ได้มึงเข้าใจพอยต์ใช่ไหม
ใช่พี่เข้าใจ
น่าจะไอ้ตัน
บ้านพัง
แท็กชมพูนี่แท็กมันปะ แท็กมันหลุดนะ แต่ไม่รู้ประมูลหรือเปล่า
แท็กเราหรือเปล่า
แท็กพี่แท็กพี่แท็กพี่ปล่อยเลยครับปล่อยเลยไปเลย
ไหนวะ
น่าเคลียร์แล้วมั้งพี่
เคลียร์ละเคลียร์ละน้องเคลียร์ละ
SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่พวกเรามี SMD ยังมีเพื่อนเราทุกประสบการณ์เป็นของไม่เป็นใจแค่ SMD เรากอดกันไว้แม้ล้มกี่ครั้งก็ไม่เป็นไรเมื่อวานเป็นแค่อดีตเพราะนั้นแรงกัดฟันพวกกูไม่เคยเสียใจยินดีที่เราได้รู้จักกัน SMD ไม่ SMD กูเริ่มกันมาจากวันละปีในทุกๆอย่างที่